พามาเที่ยวเบิง บังเอิญมาเจอนี่พี่น้องเห็นบ่นะ มันพร้าวนะคะมาเบิงการเก็บเกี่ยวเก็บกู้มันพร้าวกันพี่น้อง คุณนะพี่น้อง เยอะนะ แต่ตรงนี้เราบ้านได้เอาอันตัดอยู่แต่ว่าตรงพุ่นนะเดี๋ยวจะพาย่างไปเบิงเนาะ ว่าเพิ่นเอาเลยเครื่องตัดแล้วก็กวาดแล้วก็กองแล้วก็ขุดเนาะ ให้เบิงวิวบรรยากาศพี่น้อง นี่แหละค่ะ แต่ก็มีความสุขดีกันทุกคนนั่นแหละแต่ว่าถึงว่ามันก็ต้องทำเนาะ เป็นอ่าวิธีที่ว่าอ่าต้องดิ้นรนต้องเฮ็ดนะคะชาวไร่ชาวสวนเนาะเนาะ นี่พี่น้อง กองบรันทนทึกพูดอ่ะ พูดอ่ะมีแต่หัวใหญ่ๆงามๆเพิ่นเอาเสียมขุดเด้อทางนี่เนาะ อืม ตรงนี้นี่บ้านได้ตัดออกได้นี่พี่น้อง ต้องเอาอ่าเลื่อยๆเครื่องมาตัดออกด้วยนี่ นะ ตรงที่ตัดแล้วเพิ่นก็สิไปนั่งขุดอยู่พุ่นเนาะ อันนี้ก็คือเอาคาดกวาดกองกองเครือเนาะพี่น้องไว้อย่างซี่ขันบกกวาดมากองเขาก็สิหาตรงร่องที่สิขุดน่ะบ่ถนัดปานใดเนาะ อย่าแปลกใจเด้อพี่น้องอยู่ตรงข้างวัดฟังพระเพิ่นเทศไปน้ำเนาะนี่ล่ะ วิถีชีวิตชุมชนชาวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะแต่ว่าล้มบรรยากาศดีอยู่ค่ะเออมื้อนี้ นะ อืม อืม นี่อันนี้คือเอาไว้เฮ็ดพันธุ์แม่นบ่นี่ เอออันนี้คือห่วงอันนี้เอาเลือกไว้เฮ็ดพันธุ์มึงแล้วนางขุดพี่น้องกันคอยเคลียร์คอยอย่างเอาขุดหมองนี่เบิ่งดูนี่นี่นี่ นี่นี่เห็นเป็นหัวตุ๊ปุนี่ไหมนี่ไหม อันขุดเงานี่เบิ่งดู เออนั่นแหละ ขุดเบิ่งดูอันที่หัวใหญ่บ่ รู้บ่เนี่ยมันเป็นเงาได้ข้างล่าง นี่พี่น้องเอ้ยสัวสิได้มานี่เห็นบ่ ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ เป็นจังได สิลงอ่าไอ้นี่เราถามความรู้สึกว่าการเฮ็ดมันบ่ได้ง่ายเนาะ อืม เอาสัมภาษณ์เนี่ย บ่ได้ง่ายแมันบ่
จ้า
สัวสิได้เนาะ
จ้า
อืมนี่เบิ่งเว้าจ้าจนเมื่อยแล้วค้านไปบ่ไหวแล้วอยากเว้านะเบิ่งนี่เอาเอาขุดเงานั่นมาแล้วก็โชว์สิได้อันจบ โอ้ อันนี้ว่าสั่นผุนพี่น้องเอายก ยกโชว์หน่อยผุนพี่น้องนี่แหละต้องไปแต่งอีกเด้เนาะอืมนั่นเอ้ย คุณนะพี่น้อง
ติดกันบีออก
มันติดอืมนั่นอายกโชว์นี่แหละค่ะสัวสิได้เออนี่เนาะขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมเบิ้งเอาเด้อพี่น้อง วิธีการเก็บเกี่ยวมันพร้าวนะกว่าจะได้เนาะ
ค่ะ
โอเคนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเห็นใจชาวไร่ชาวสวนบ้างเด้ออย่ากดราคากันหลายขอบคุณค่ะ นี่พี่น้องเอาเสียม อ่าโกยโกยอันตัดอันนั้นโกยยังว่าที่โกยอ่าเคลียร์ออกของสันพี่น้องเพิ่นตัดแล้วก็เอาคาดกวดกวดกองไว้แล้วก็มาตามร่องนี่ค่ะมานั่งขุดเนี่ยซัวสิได้พี่น้องเบิ่ง นั่งพับเพียบขุดอย่างดีพุ่นเด้เออคุณราชสตรีนั่งขุดมันพร้าวอ่ะสัน <laughs> ซัวสิได้
อยู่ใกล้วัด
อยู่ใกล้วัดก็เลยต้องเป็นกุลสตรีขุดมันพร้าว โอ้แดดก็ฮ้อนก็ว่าไปแล้วเอา นี่พี่น้อง อ่าถ้าเอาเสียมขุดนี่คือเขาบ่ได้อ่าเขาบ่เป็นบาดแผลปานใดเนาะคือมันอ่าต้องพยายาม อันที่เราโยนปักปักมาทั้งนี้ก็คือหัวหน่อยเอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ต่อเนาะพี่น้อง อันที่วางกองตรงนั้นก็คือ อ่าเอาไว้ถ้าไอ้ตัดแต่งเนาะ อ่าเอาไปตัดแต่งไว้จะส่งเขาบ่แม่นว่าสิได้ง่ายๆนะพี่น้องเนี่ย นั่งขุดจังซั่นล่ะพี่น้องอืม ทางพุ่นเพิ่นไถเพิ่นก็นั่งเก็บนะ อันนี้คือตอนอันนี้ขุด อืม นี่พี่น้อง ความมุมานะจังใดก็ต้องเฮ็ดอืมเพราะว่าวิถีชุมชนชาวบ้านเขา อยากได้ก็ต้องเฮ็ดอืมราคาว่าแพงบ่โอ้เขามาซื้อกับ ติติก็เอาเขาก็จังเว้าละเออเนาะเออ
ตีเอา
เออตีเอาบ่แม่นติบ่เอาเออเบิ่งเด้อผู้เพิ่นติเอาน่ะ เบิ่งวิธีการทั่วสิได้มาแต่ละหัวอันหัวนี่งามเนาะน่ะ อืม นะพี่น้อง
ทางนั้นมันแบบหัวน้อยด้วยนะทางนั้นเพิ่นนั่นอยู่
อืม หัวใหญ่อยู่ทางพุ่นแต่ว่าอันหัวเกี้ยงหัวเกี้ยงเกี้ยงอะไรทางนั้นอืม อันนี้คืออันย่างมักอันคนละฝั่งทางเนาะเป็นญาติพี่น้องของเพิ่นเองนั่นแหละพี่น้อง เออแต่ว่าอันนี้คือเพิ่นขุด อ่าแปลว่า ในการขุดโอ้ยหมองออกลอกนี่เบิ่งเอาเลยนางพับเพียบขุดอย่างดีเด้อพี่น้องคืออะไร เบิ่งเอาเลยสัวสิได้แต่ละอ่านหลุมแต่ละหัวแต่ละอย่างเสร็จแล้วก็ต้องไปตัดแต่งคือจังที่บอกกันละพี่น้องนะอยากให้เห็นเนาะว่าวิธี ชาวสวนเฮาชาวไร่เฮาเนาะยังไงก็ต้องเฮ็ดพี่น้องอืม อืมนั่นแหละนั่นแหละ นั่นน่ะ
บ่เฮ็ดก็บ่มีกินบ่มีใช้หนี้
อืม โอ้สารพัดแล้วคือกันหมดนั่นละดิ้นเอาสู้ๆหัวใจเอิ่นพวกเขา เว้าปากไปก็บ่ได้เออ อันใดก็ก้มหน้าก้มตาเฮ็ดตัวแม่นบ่
จ้า
แต่ก็อยากให้รู้เด้อพี่น้องว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างอืมอย่ากดอ่าราคากันหลายเพื่อสิได้ก็เบิ่งเอาโลดนี่นะ อ่ะปังหันไปเบิ่งทางพุ่นแล้วเฮ็ดหยังอีก